สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ กับบุกตะลุยประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ใน ID Black Clover M สายฟรีนะครับผมสายฟรีคือตัว J นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะทำการพาทีม auto บุกตะลุย ได้แต้มเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราเน้นง่ายไว้ก่อนเพราะว่าเราจะได้กด auto แล้วก็ปล่อยจอยทำไงก็ได้ แล้วเราจะได้มากดต่อสู้ด่วนตรงนี้ผ่านไป อันนี้ผมตีไปแล้วรอบหนึ่งได้แค่ 5,000 เองนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาทีมที่เหมือนกับทีมที่ผมเคยจัดในสายเติม มาลงดูซิว่าจะได้แต้มเท่าไหร่ จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น อ่ะดูหน้าจอผมนะครับ อันนี้มันเห็นกันหรือเปล่า อาจจะไม่เห็นตอนแรกที่ผมเคย save ภาพไว้ได้12,000นะ ได้12,000นะ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจัดทีมตามเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจัดทีมตามเลย ทีมแรกครับ ทีมแรกจะเป็น แอสตาครับ แอสตาแม่มด แม่มด แต่ว่าของนี่บอกเลยว่าของไม่เหมือนกันนะ
お前が何者か
ของไม่เหมือนกันจะไหวปะวะ ฟินลันฮะ
見せてみよ。
ฟินลัน แล้วก็ตัวอะไรก็ได้สีแดงนะครับ ตัวอะไรก็ได้สีแดงนี่ แล้วก็จัด
私が教会の子たちを守ります。
skill นะครับ จัด skill รู้สึกว่าแอตตาแม่มดต้องเร็วกว่าแอตตาด้วยนะ มาถึงก็แม่มด ulti เลยครับแอตตาปั่นให้มันจบๆไปนะครับ ฟินลันอันนี้ แล้วก็แม่ชีก็อะไรก็ได้นะครับผม อันนี้คือการจัด skill ของทีมแรกนะ ทีมแรกมีทีมที่เปิดของเราเลย ต่อมาทีมที่2ครับ ทีมที่2อันนี้จัดแบบ auto นะ วิลเลียมครับโอ้อันนี้ยังแบบไม่ได้จัดอะไรเลยแอตตามืดครับแอตตามืดแบกได้นะครับแล้วก็จูเลียสเฮ้ยจูเลียสเลยเหรออ๋อจูเลียสไปอยู่ตรงนี้เหรอ โอเค ยากเหมือนกันแฮะลองดูก่อน เดี๋ยวน่าจะต้องเอาของจูเลียสไปใส่ให้ยูโน่อ่ะต้องให้ยูโน่แล้วก็ชาลอตเขียวครับ ชาลอตเขียว
何を
วิธีปรับ skill ครับไอยูโน่เขียวมันต้องเป็นตัวแบกของทีมล่างแล้วล่ะอันนี้
やっているんだ私は。
counter buff นะครับ แล้วก็แอตตา ulti ปาด แล้วก็จูเลียส skill 2ก่อน แล้วก็ ulti แล้วก็ชาลอตจะเป็น ulti แล้วก็ skill 2นะครับ ต่อมาทีมที่3ครับ ทีมที่3จะใช้ยูโน่พร้อมกับโนเอลนั่นเองนะครับผมสร้างคงกระพัน
私たち魔法騎士を救うの
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจริงๆจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ
国と仲間を。
แต่ว่าตรงนี้จริงๆมิโมซ่าก็ได้นะครับมิโมซ่าก็ได้ เพราะว่าตัวนี้รู้สึกจะไม่มีเกรย์นะครับ
私にお任せください。
ทีมที่ผมใช้อีกตัวหนึ่งคือจะเป็นเกรย์นะแล้วก็สีเขียวตัวอะไรก็ได้ตรงนี้ นี่ผมใช้อย่างนี้นะครับผม วิธีตั้ง skill นะครับก็ประสานก่อนให้ยูโน่ยืนได้นานที่สุดนะครับ แล้วก็มิโมก็ชุบนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ แล้วก็ส่วน ยูโน่ต้องมีของหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาของ
こんなところで手こずっている暇はない。
ของจูเลียสมาแล้วกัน นะครับเอาของของจูเลียสมา MTK 50,000 MTK 50,000 มีการ์ดไหม รู้สึกจะไม่มีการ์ดมีการ์ดลิส โอเคไม่เป็นไรใช้การ์ดนี้แหละ นะครับส่วนจูเนี่ย จูกลายเป็นว่าจะไม่มีของแทนเอาของใครมาดีเนาะเดี๋ยวดูแป๊บ ของเร็วความเร็วก็ได้นะ เหมือน ATK สายฟรีของผมจะไม่ค่อยได้เติมไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยได้มีของเท่าไหร่นะครับผม อาจจะเอามาแค่เพราะว่าตัว damage หลักของทีมที่2มันจะเป็นแอตตามืดอยู่แล้วนะครับผม อุ้ยแล้วแม่มดเราไม่ได้ใส่ของด้วยนะครับตรงนี้ เนี่ยพอสายฟรีปุ๊บมันก็จะไม่มีของแล้วมันก็จะแบบตัวแบบมันก็จะแบบน้อยลงนะครับ ใส่เซ็ตความเร็วไปก่อนก็ได้ตรงนี้ ประดับเดี๋ยวขอเปลี่ยนไหม เปลี่ยนนิดนึงแล้วกัน ใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับ ตรงนี้ มีแหวนเลือดด้วย อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ควรเปลี่ยนก็คือแม่มดนะครับแม่มดก็ต้องใส่ความเร็วมาเพราะว่าแม่มดควรจะเปิดก่อนแอตตานะครับตรงนี้ แล้วเซตมันปรับใหม่มามีแซลลี่เดี๋ยวนะคาโฮโนะ แซลลี่คาโฮโนะ โอเค แล้วก็ชิ้นเล็ก เหมือนจะไม่มีป่ะ ชิ้นเล็กโนเอลชิ้นเล็กซัลลี่โอเค ซัลลี่มาก่อน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นนี้ อยู่กับใครดีโซละ ยืมโซล่ามาก่อนโซล่าไม่ได้ใช้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ชิ้นนี้นี่หว่าชิ้นไหนวะชิ้นนี้ดิ ใช่ไหมยืมของโซล่ามาก่อน โอ้ไปใครเอาเซตความเร็วให้แม่มด แม่มดจริงๆก็เน้นเลือดนะแต่ว่า เราแบบกด auto ไปก่อนเลยอ่ะจัดทีมเรียบร้อยครับไปลงไปกด auto ดูกันนะครับ จริงๆถ้ามีการ์ดจู2นี่ทีมที่2สบายเลยนะเพราะว่า ตัวหลักของผมการ์ดจู ขั้น2 5ดาวเต็มนะครับมาถึง flicker โยกตายหมดเลย flicker โยกตายหมดเลยนะครับแต่เรื่องเราจะลองดูอันนี้ก่อนนะครับผม ไป อันนี้อาต้าปั่นก็น่าจะตุยหมด อันนี้ก็จะเป็นข้อดีหน่อยสำหรับการกด auto ทีมนี้ ปั่นเสร็จทีมแรกผ่านไปต่อไปดูทีมต่อไปอันนี้เป็นทีมผสมนะครับเราก็เอาทีมผสมไปลงก็ได้นะครับ นี่โหแหลกมากเลยอะ แหลกจัดโอเคจิ้มไปโอเคโนเอลแตกแล้วครับสวยครับ โอเคถ้าโนเอลแตกอย่างนี้สวยเลยนะครับผมก็รอ ยูโน่ยิงครับนี่ฮะกด auto ตลอดนะครับตรงนี้หายไปหนึ่งครับมิโมชุบใคร อ๋อมิโมของเราชุบ <laughs> มิโมเราชุบใครไม่เป็นไรมิโมต้องใส่เซตดอกไม้นะครับเพราะว่าเมื่อมีตัวใดตัวหนึ่งของเราตุยไปเช่นยูโน่ของเราตุยนะครับแต่ยูโน่ของเราติดคงกระพันอยู่ถ้ายูโน่ของเราตุยนะครับก็ มิโมของเราจะชุบขึ้นมาเลยนั่นเอง โอเคสวยงามครับนี่ครับผ่านแล้วต่อไป ทีมที่2บ้างทีมที่2บ้างสลับกันไปครับตรงนี้ ก็เอาเป็น guideline ครับเป็น guideline ให้กับสายฟรีนะครับผมเป็น guideline กับสายฟรีแต่มัน lag จังเลยอะ มัน lag มากเลย ตรงนี้ทำเคาน์เตอร์ครับ เผื่อจะได้ตีแตกหมดนะครับ นี่ชาลอตเราก็กลางเหมือนกันครับเราให้โลกับแอตตาขอปาดก่อนครับ จังหวะนี้แปดเตกไปครับ flicker โยเนี่ยถ้าเกิดเป็นสายเติมของผม จูเลียสอาจจะ flicker โยตายหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้เราแบบเรามาทำให้ลดความคล่องตัวแล้วก็ทำ stun ด้วยนะครับผมก็ให้อาต้าแบกไปทีมนี้ ค่อนข้างที่จะดีนะคือเอาง่ายๆต้องมีตัว damage อะต้องมีตัว damage นะครับ เนี่ย กดสบายเลยเห็นไหม สบายสบายครับตรงนี้ ก็จริงๆเอามิโมมายืนทีมนี้ก็ได้นะ มิโมจะได้ชุบแอตตานะครับแต่แอตตาของเราได้โล่ชาร์ลอตอยู่แล้วเนี่ยผ่านไป ต่อไปเจอฟ้าล้วนฟ้าล้วนใช้เขียวครับฟ้าล้วนใช้เขียว นี่เลยมันจะเป็น combo นี้เลยนะครับผม แต่ก็มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ตีธรรมดาจูเลียสแตกอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับจิ้มไป สวยครับติดยั่วยุ โอเคครับโนเอลรับแรงกระแทกไปครับจังหวะนี้ ปั่นมาโนเอลไม่แตกครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับมิโมก็ฮิวให้โนเอลไม่ฮิวให้โนเอล ไม่ <laughs> เป็นไรจาก100 fps เหลือ 20 fps สุดจัดๆเลยบุกตะลุยนั่นแหละฮะแต่เล่นบน iPhone ไม่มีปัญหานะแต่เล่นบนนี้ lag จริงๆฮะตีไปเรียบร้อยครับตัว damage เขาหมดแล้วเห็นปะกด auto ทีมนี้ครับบอกเลย กด auto ทีมนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้แต้มเท่าไหร่แต่จริงเราควรใส่ตัว R ไว้ในทุกทีมนะครับใส่ตัว R ไว้ในทุกทีมบอกเลยว่าได้แต้มเยอะกว่านี้แน่นอนเพราะว่าตัว R มันจะได้แต้มเยอะครับตัว R จะได้แต้มเยอะแต่ว่าทีมที่2ของเราต้องเอาชาร์ลอตมาเพราะว่าจริงๆเราเอาจูเลียสออกไปก็ได้นะแต่นี่เป็น guideline ถ้าเกิดใคร จะทำทีมแบบนี้ก็คือทีมที่2เอาจูออกก็ได้เอาจูออกแล้วก็เอาตัว R มาใส่นะครับต่อไปเป็นแดงล้วนแดงล้วนก็เอาฟ้าไปเจอครับก็คือมีจูเลียสแล้วก็เบียต้าทีมนี้ของเราก็จะได้ โอ้เขา buff ความเร็วขึ้นมาครับ เราจะรับแรงกระแทกไหวไหมมาดูกันแต่ต้าเรายังมีอมตะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะไหวน่าจะไหว น่าจะไหวเล่นเล่นไม่กี่ตาเองสำหรับทีมทีมหนึ่ง อุ้ยต้าตายเลยเหรอ อันนี้คือซวยแล้วครับ <laughs> อันนี้คือซวยแล้วครับแล้วไม่เป็นไรจูให้จูแบกไป ให้จูแบกไปจังหวะนี้จูก็ไม่ค่อยมีของซะด้วยสิ รอดูรอดูนะครับรอดู Buff มาโนเอลกลางโล่อีกโอ้โหหนักเลย buff ให้จูครับ จู ulti flicker โยก่อนเพราะว่าเราตั้งไว้ flicker โยครับ โอ้โหแตก อันนี้ไม่น่ารอดแล้วว่ะ พอไม่มีการ์ดจูก็ โอเคไม่เป็นไร ตึบไป stun โอ้โหไม่มี damage เลยว่ะ เรียบร้อยแตกมาเอาแดงล้วนไปสู้ อันนี้เราจบทีมนั้นแล้วนะ เราจบทีมนั้นแล้วนะ เรารอดูกัน ว่าได้กี่แต้มแต่ได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนอ่ะได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนอันนี้แบบอยากปล่อยจอยนะครับอยากปล่อยจอย buff มา จังหวะนี้แม่มด skill 2แอตตา ulti เลยเหรอ ulti เซโนเอลแต่เอาแต่ครับสวยครับจังหวะนี้อันนี้ถือว่าสวยละฝาดใส่ตัว damage นะครับ แต่ถ้ากดมือมันจะง่ายกว่านี้นะครับกดมือมันจะง่ายกว่านี้เยอะ นะครับผม ก็เดี๋ยวรออย่างเดียว แอตตาปั่นไปครับโหแอตตาเราแรงอยู่นะแอตตาสายฟรีเนี่ย ต้าปั่น สวยครับแล้วรอเผาไหม้จนแตกแล้ว รอเลือดไหลเผาไหม้จนแตก เนี่ยแหละ สวยครับตรงนี้ต่อไปเขียวล้วนก็จริงๆเราต้องใช้ข้างล่างนะแต่เราใช้ ไอ้ปกติต้องใช้ทีม2เอา flicker โยกสู้แต่ไม่เป็นไรเราทีมนี้สู้ได้ครับ เขียวล้วนปะทะเขียวฟ้า นะครับ แล้วเหลือ2ทีมในการแบกนะครับตรงนี้ โอ้โหตีสวนมาแตกครับมีโมบอกฮิวก่อน ฮิวก่อนอะไรโนเอลกลาง skill 2ลิสยิงมาอย่าแตกนะเพื่อนโอ้โหไม่แตกโชคดีครับ ไลอาปาดอีกที ปาดโนเอลไม่แตกครับโอ้แต่โนเอลมันจะชุบตัวอาร์ <laughs> อันนี้คือข้อเสียนะเอามิโมมาแล้วไม่เป็นไร อย่างน้อยก็น่าจะไหวอยู่ น่าจะไหวอยู่ โอเคยูโน่ผมไม่ได้ ulti สักทีนึง โดนเคี่ยนไปเรียบร้อย มิโมรอชุบแล้วครับจังหวะนี้ อย่าบอกนะไม่ไหวอ่ะ กูว่ากดมือดีกว่า แต่นี่ลอง auto ให้ดูโอ้ยังไหวยังไหวโนเอลยังไหวอยู่โนเอลยังสู้ครับ โนเอลยังสู้มิโมได้ชุบอะไรอย่างงี้ มิโมได้ชุบละ โอเคมิโมได้ชุบอยู่ สวยครับ จังหวะนี้ ได้ประสานครับยูโน่ได้คงกระพันแล้วครับอย่างนี้สวยครับ นี่แหละคือข้อดีของการเอามิโมมานะครับ มิโมจะได้ชุบครับแล้วมิโมต้องใส่เซตดอกไม้ด้วยนะครับ เซตดอกไม้ปาดไปโอเค ติดอมตะอยู่ตรงนี้ฮิวมาฮิวให้โนเอลครับโอ้โหโนเอลเลือดเต็มอีกรอบนึงโอ้โหดีจัด ดีจัดๆเลยครับตรงนี้ยูโน่ได้ยิง ulti ครับ ฉีดเปี้ยง ใบสมบูรณ์ติดคงกระพัน ตีมาไม่เข้าแล้วจิ้มไป แล้วเราก็ตีธรรมดาไปแล้วเราก็ตีธรรมดาไปนี่ฮะโอ้โหต่อไปเขียวฟ้าแน่นอนครับว่า ใช้ทีมแดงก็ได้ ใช้ทีมแดงดีกว่า เพราะว่าตัว damage ของเขาเป็นสีเขียวนะครับทีมแดงจะชนะทาง มีโมชุบไม่พักเลยครับถ้ามีดอกไม้นะเซตดอกไม้ดี เซตดอกไม้ดีมากนะ ปั่นไป แต่ว่าอันต่อไปแม่มดจะใช้ ulti แล้วแต่แม่มดตายก่อนปะแม่มดไม่ตาย แล้วแม่มดก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย แม่มดจะ ulti นะครับแล้วแอตตาของเราไม่มีปั่นด้วยไงประเด็นแล้วแอตตาเพิ่งเราของเราเพิ่งปั่นไป แต่ขอให้ตีใส่ตัว damage เช่นฟาน่าเป็นต้น ขอให้ตีใส่ฟาน่าครับผม จะตีใส่ฟาน่าหรือไม่แอตตาเราจะแตกหรือไม่ มาดูกันแอตตาเราไม่แตกฟาใส่ฟาน่าสวยครับอย่างนี้อ่ะเรียบเลยอย่างนี้คือเยี่ยมเลยนะครับผม ก็รอ turn แม่มดมาแล้วก็ฮิวแต่ว่าโอ้โหแม่มดฮิวไม่ขึ้นว่ะแม่มดแตกเลยแอตตาตัวเดียว เอาไม่เป็นไรอันนี้เรา wave 7แล้วถือว่าน่าจะได้แต้มเยอะพอสมควรแล้วนะครับผม โอเค มาแอตตาเราก็ปั่นครับ ตัวที่เหลือก็ไม่น่าจะไม่ขนามือแอตตาเรา แอตตาเราน่าจะโหดมากๆนะครับแน่นอนว่าเราต้องปั้นแอตตาให้สุดนะครับแอตตาแดงปั้นให้สุด แอตตามืดปั้นให้สุด ยูโน่หรือว่าจูเลียสก็ได้นะครับปั้นให้สุดนะครับเราไปแบกแต่ละทีมนะครับ ผมเชื่อว่าผ่าน แล้วจะผ่านง่ายกด auto เนี่ยไปทำอย่างอื่นได้เลย <laughs> แค่ก็มากดเลือกตัวตอนที่ชนะด่าน นะครับผมนี่ เลือดไม่ลดเลือดแทบไม่ลดนะครับเหลือตัว sup แล้ว ตัว sup ตัว tank ตัว sup ตัวแทงปั่นไป โอเคค่อยๆไป ค่อยๆไป อ๋อเรา damage เรามีอยู่นะครับผม ตรงนี้ก็ห้ามเลือด โอเคไม่ก็รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะติด anti อะอย่างเงี้ย แต่เราเหลืออีก3ด่านนะครับเหลืออีก3ด่าน เรารอดู แต่ก็นานพอสมควรพอ tank เจอ tank sup เจอ tank tank เจอ tank ulti ลดเลือดไปสักหน่อยนึงโอ้โหไม่แทบเลือดแทบไม่ลด เลือดแทบไม่ลดต่างคนต่างเลือดไม่ลดครับตรงนี้ เอาล่ะจะเสียเวลาตรงนี้หน่อยๆละเอาอะไรปั่นไป เฮ้ยเลือดเราแทบไม่ลดเลยว่ะเลือดเราก็ได้ฮิวใช่ไหมเขาก็ได้ฮิวใช่ไหม หมด turn หมด turn ไหมมีหมด turn ด้วยเหรอ แย่แล้วมีหมด turn ด้วยเหรอบุกตะลุยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ ไม่เคยอยู่จนถึงหมด turn แต่เหมือนบุกตะลุยมันจะฮิวเลือดให้เราปะใช่ไหมเพราะว่าเลือดแอตตาเราไม่ลดเลยอะ จะติด stun เลือดแอตตาเราแทบไม่ลดเลย ตีมาเขาก็ได้ฮิวเราก็ได้ฮิว อันนี้แย่แล้วหรือเปล่า อันนี้แย่แล้วหรือเปล่า เพราะมันไม่มี turn 50 turn ที่มันจะลดเลือดไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอ้โห แย่แล้วสิแล้วเมื่อไหร่มันจะจบเลยเนี่ยต้องกอคลิปไหม <laughs> ต้องกอคลิปไหมเนี่ย ถ้าผ่านอันนี้ก็จะด่าน8ด่าน9ด่าน8ด่าน9ด่าน10 3 turn พอดี ติด stun อีก แต่เลือดเขาลดอยู่เนาะเลือดเขาลดอยู่ ปั่น โอ้เขาได้ฮิวขึ้นมา อันนี้สวยแล้วล่ะ ทั้งวันละบอกเลยทั้งวันแล้วล่ะ ไปปิดคลิป <laughs> ไปปิดคลิปนี้เลยเป็น guideline เราจะได้แต้มเท่าไหร่เนาะ ถ้าอยากปิดเลยก็คือกดไอเครื่องคิดเลขเนี่ยฮะ กดไอเครื่องคิดเลขเนี่ยคือจบเลยนะครับผม โอ้โหผมว่าทั้งวันว่ะผมว่ามันไม่จบว่ะ แต่เป็นไปได้กดมือเหอะจริงๆแล้วกด auto ให้ดูนะแต่ถึงด่าน7นี่ถือว่าของผมก็พอใจแล้วนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้เร่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้เร่งของแบบ แค่แบบว่ากดให้มันผ่านจนถึงเท่านี้พอแล้วนะครับผม โอ้โหน่าจะ ผ่านยากแล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมไอ้ด่าน9ด่าน10ไอ้ด่าน8ด่าน9ด่าน10ก็ดูสีเอาแต่ด่าน10รู้สึกจะต้องใช้ทีมแดงล้วน ด่าน10ต้องใช้ทีมแดงล้วนนะครับอันนี้น่าจะไม่จบแล้วน่าจะไม่จบแล้วน่าจะต้องหยุดไปแค่นี้ นะครับผมน่าจะต้องหยุดไปแค่นี้แต่กดมือน่าจะง่ายกว่าแต่ว่านี้ผมเป็น guideline ให้สำหรับทีมจัด auto นะครับผมส่วนรางวัลแรกอะไรเดี๋ยวผมพาไปแลกเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลองกดให้มันจบเลยได้ 8,500 8,500 8,500 นะนี้ ถ้าจบตอนนี้เลยคือได้ 8,500 นะครับ ถ้าจบเลยได้ 8,500 เอาเลยก็ได้นะผม 8,500 ผมก็โอเคแล้ว นะครับผม มันน่าจะไม่จบง่ายๆว่ะโอเคผมหยุดแล้วกัน นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปลองรอบๆนะครับอันนี้มา guideline สายฟรีนะถ้าเกิดสายเติม ก็จะผ่านง่ายๆเลยครับว่า flicker โยกตายหมดนะครับผมแล้วกดต่อสู้ด่วนไปศูนย์แรกแน่นอนว่าแลกไอ้600นี่นะผมแลกได้แล้วมันจะได้ที่รีประดับมาแล้วก็ option สำหรับปลุกเสกนะครับแต่สำคัญคือที่รีประดับนะครับผม ก็สายฟรีมันก็แลกมาได้นะครับผมแล้วก็กดใช้นะครับโอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แหลกเหลือเกินนะครับเดี๋ยวไปลุยกันนอกรอบนะครับ 8,500 ก็จริงๆตั้งใจว่าจะได้ 10,000 นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ